ครับผมก็สวัสดีนะครับอยู่กับเชฟน้ำมูลนะครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอ เมนูนี้ครับ รถด่วนนะครับหรือว่าเป็นหนอนไม้ไผ่นะครับข้างในก็จะมี มันก็จะทำรังข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะผ่าออกมาให้ดูนะครับ เคยรักกันไหม อืมอยู่นั่นแหละ มันกินได้ไหมวะ นอกรังเหรอ ตายแล้วมั้ง นี่นะครับหน้าตาของมันว่าจะออกมาประมาณนี้นะครับ ครับผมรถด่วนนะครับก็จะเป็นหนอนที่อยู่ในไม้ไผ่นะครับมันก็จะอยู่ตามปล้องของไม้ไผ่อย่างนี้นะครับ ก็จะเลือกต้นอ่อนๆของไม้ไผ่ไม้ไผ่นี่ยังไม่แข็งนะครับเป็นต้นที่เพิ่งเอ่อแก่นะครับระยะจาก หน่อกลายเป็นต้นนะครับแต่ นะครับต้นมันที่เลือกอยู่นะครับมันก็จะเป็น ไม้ไผ่ที่ยังหนุ่มอยู่นะครับยังไม่แก่นะครับ นี่ครับมันก็จะสร้างใยเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ อย่างปล้องอย่างนี้ครับเมื่อกี้นับดูประมาณสามสิบกว่าตัวนะครับ มันก็จะกินเยื่อของไม้ไผ่นี่นะครับ รถด่วนที่ผมได้มานี่นะครับก็จะเป็นรถด่วนที่มาจาก เลโคนะครับสมมวยแม่ฮ่องสอนครับน้องผมแบ่งให้นะครับผมแม่เขาฝากมาให้นะครับ วันนี้เมนูของเราก็จะทอดรถด่วนนะครับน้ำมันนะครับเราก็จะทอดแค่ใช้แค่น้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่หอมแดงเพิ่มความหอมไปเลยนะครับ เราหั่นหอมแดงก่อนนะครับ เราจะเจียวแล้วก็ใส่เข้าไปด้วยนะครับมันจะได้หอมนะครับ ครับผมเมนูนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีรสด่วน ทอดกับน้ำมันแล้วก็ ใส่หอมแดงเพื่อกลิ่นหอมนะครับครับผมตอนนี้น้ำมันนั้นน่าจะเดือดแล้วนะครับอ่าแค่ดูเดือดเลยนะครับแล้วก็เอาหอมแดง หอมแดงไปเจียวกันนะครับลงไปเจียวเลยนะครับ เราก็จะได้หอมแดงเจียวแล้วนะครับ เมื่อกี้เราก็ได้หอมแดงเจียวนะครับ ได้หอมแดงเจียวแล้วก็น้ำมันก็จะหอมนะครับ มีความหอมจากน้ำมันนะครับ เดี๋ยวก็ถึงตาที่เราจะเอารสด่วนลงไปทอดแล้วนะครับ น้ำมันเดือดแล้วนะครับ ใส่รสด่วนลงไปนะครับ น้ำมันกระเด็นนะครับ น้ำมันกระเด็นใส่ผมนะครับ ต้องออกห่างๆเลยนะครับ มันเดือดนะครับโอ้เดือดเลย ผมจะทอดแป๊บดูนะครับ ทอดเสร็จแล้วน้ำตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับ มันก็จะออกกรอบๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมเปล่าๆกันนะครับ ว่ามันจะอร่อยไหมครับ ชิมเปล่าๆกันนะครับ อืมโคตรมันเลยนะครับ กรอบๆมันๆอร่อยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะปรุงกับ ซอสฝาเขียวนะครับ แล้วก็ใส่ หอมแดงเจียวตะกี้แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ เดี๋ยวเราปรุงเลยนะครับ ใส่หอมแดงเจียวลงไปนะครับ ก็ต้นหอมผักชีของเรานะครับ เยอะไปนะครับ ใส่หอมแดงเจียว แล้วก็ ผักต้นหอมผักชีลงไปนะครับตะกี้ เราก็จะเพิ่มรสชาติด้วยซอสฝาเขียวนิดนึงนะครับ นิดเดียวพอนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ เรามาคลุกต่อเลยนะครับ คลุกให้มันเข้ากันแล้วก็เรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วหน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ น่ากินไหมครับ ไม่ปรุงอะไรเพิ่มนะครับ ใส่แค่ซอสฝาเขียวนะครับ มันก็จะรสชาติออกเค็มๆมันๆนะครับ จะได้กินคู่กับข้าวสวยนะครับ ถ้าออกมานี้เรามาชิมกันเลยนะครับ จะเห็นไหมครับ อืม อร่อยนะครับ รีวิวรสชาติของมันนะครับ ก็จะออกมันๆนะครับ แต่มันก็มันแบบอร่อยครับ มันเค็มอร่อยนะครับ มันจะมีความมันมากเลยนะครับ อร่อยมากนะครับ ครับ กินเป็นอาหารว่างก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมหิวนะครับ ก็จะกินกับข้าวนะครับ อร่อยมากเลยครับ